สวัสดีครับ พบกับผม devtai.com นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 38 แล้วนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ EP นี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างตารางฐานข้อมูลของธนาคารนั่นเองนะครับ ตารางฐานข้อมูลว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เปิดฐานข้อมูลของเราขึ้นมานะครับ อาจจะเป็น 127.0.0.1 หรืออาจจะเป็น local code ก็ได้นะครับ พอเปิดฐานข้อมูลของเรามาแล้ว เรามาดูที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ ฐานข้อมูลของเราชื่อว่า Shopping Cart นะครับ ที่ผมเคยสร้างไว้นะครับ จะมี 3 ตารางนะครับ เราจะมาเพิ่มอีกตารางหนึ่งนะครับ จะเห็นคำว่า new นะครับ คลิกไปที่ new นะครับ พอคลิกมาที่ new เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้ตั้งชื่อตารางนะครับ ซึ่งผมจะเก็บข้อมูลธนาคารใช่ไหมครับ ผมก็จะตั้งชื่อตารางให้มันสอดคล้องกับธนาคาร ก็จะเป็น tbl_bank นะครับ tbl_bank นะครับ แล้วก็มีกี่คอลัมน์หรือกี่ field นะครับ ผมอาจจะเพิ่มมาอีกสัก 2เผื่อมันไม่พอ โอเคนะครับ ในเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้าง primary key นะครับ ที่มัน run number 1 2 3 4 5 7 8 9 10 อัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น b_id นะครับ b_id b_id ย่อมาจากอะไรนะครับ ก็คือ b ก็แปลว่าของธนาคารแบงก์นั่นเองนะครับ b ก็คือของตารางที่ชื่อว่าแบงก์นั่นเองนะครับผมสังเกตเวลาผมสอนเกี่ยวกับการสร้างฐานข้อมูลนะครับ ผมจะตั้งชื่อให้ตรงกับตาราง แล้วก็สื่อให้มันสอดคล้องกันนะครับ อย่างเช่น tbl member ก็จะ mid mname ไป หรือ tbl product ก็ pid มันจะจำง่ายแล้วก็เวลาเขียนโปรแกรมมันจะไม่สับสนนะครับ โอเคนะครับ b_id ครับ เป็น primary key ของตารางธนาคารนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า AI นะครับ เป็น auto นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ มันจะบอกว่าให้มัน run auto อัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ field ที่ 2 นะครับ ผมจะตั้งเป็นคำว่า b_name นะครับ b_name เก็บอะไรครับผม b_name อาจจะเก็บเป็นชื่อของธนาคารนะครับผม ชื่อธนาคารก็จะเป็นไทยพาณิชย์ กรุงเทพ กสิกร กรุงไทย อย่างเงี้ยครับ เก็บเป็นชื่อของธนาคาร เก็บเป็นประเภทวาชานะครับ วาชา100 โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น b_type นะครับ b_type b_type ก็คือเก็บประเภทของธนาคารนะครับ อาจจะเป็นประเภทเงินฝาก ออมทรัพย์ หรืออะไรนะครับ เก็บเป็นวาชาเหมือนกันนะครับ ให้เก็บเป็นวาชาเหมือนกัน แล้วก็แบบ ขนาดตัวอักษรก็เป็น 100 นะครับ เก็บ 100 ตัว โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น b underscore number นะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับ b underscore number ก็คือเลขที่บัญชีนั่นเองนะครับ เวลาคุณจะโอนเงินไปนั่นไปนี่คุณจะเลขโอนเลขบัญชีไหนนะครับผม b number นะครับ b number นะครับ เก็บเป็นวาชานะครับ เพราะว่าบางทีการเก็บเป็น int นะครับ อาจจะเริ่มบางคนเลขบัญชีอาจจะเริ่มจากศูนย์มันอาจจะไม่นับศูนย์ขึ้นก่อนนะครับเราก็เลยต้องเก็บเป็นวาชาไว้ก่อน เอาสัก 20 ตัว ตามจริงเลขบัญชีก็น่าจะมีสัก 7-8 ตัว เก็บเผื่อไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ b owner นะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นชื่อของคนที่เปิดบัญชีนะครับ เก็บเป็นวาชานะครับ 100 ก็อาจจะเป็นว่าบัญชีเนี้ยของชื่อคนนี้ เวลาโอนเขาจะได้รู้ว่าโอนมาบัญชีเนี้ยชื่อคนนี้นะ จะได้ถูก ต่อไปนะครับ แล้วก็จะเป็น b underscore logo นะครับ ก็คือ b logo นะครับ จะเก็บไฟล์รูปภาพโลโก้ของธนาคารนั้นๆนะครับ ก็อาจจะเป็นวาชาครับ ประเภทเป็นของวาชา แล้วก็ 250 เลยนะครับ เผื่อบางไฟล์มันชื่อนามสกุลเยอะยาวนะครับ ชื่อไฟล์มันอาจจะยาวนะครับ โอเคครับ ลองไล่เช็คอีกดูนะครับ BID เก็บ ID primary B name เก็บชื่อธนาคาร B type เก็บประเภท B number เก็บเลขที่บัญชีเก็บชื่อของบัญชี แล้วก็เก็บรูปภาพ โอเค แค่นี้น่าจะครบแล้วครับผม น่าจะพอแล้วแหละ ต่อไปนะครับ ให้มากด save นะครับ พอกด save เข้าไปหนึ่งครั้งก่อน โอเคนะครับ พอกด save แล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้รูปแบบหน้าตาของตาราง TBL Bank นะครับ แล้วก็มาเช็คตรงนี้นะครับ มาเช็คตรงนี้ก็จะเป็น TBL Bank เข้ามานะครับ เนี่ยครับ ก็จะมี BID B name B type B number แล้วก็มีประมาณ6 field นะครับ ที่เก็บข้อมูลของธนาคารนะครับ โอเคนะครับ EP นี้ผมก็จะมาสอนแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับฐานข้อมูลเฉยๆนะครับ EP ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเพิ่มข้อมูลธนาคารสร้างฟอร์มนะครับ แล้วก็การแก้ไขธนาคาร แล้วก็การแสดงหน้าธนาคารก่อนนะครับ ถึงจะไปหน้าบ้าน front end ถึงจะไปหน้าสินค้าหน้าโชว์สินค้านะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม YouTube ผมนะครับผมก็จะเริ่มมีเวลาว่างกลับมาทำคลิปต่อเรื่อยๆแล้วนะครับผม สวัสดีครับ